oneD สนุกฟรีดีทุกวัน oneD โหลดฟรีได้แล้ววันนี้
คุณผู้ชมครับแต่เมื่อวานนี้ฮะมีปรากฏการณ์สุดยิ่งใหญ่ฮะกับปรากฏการณ์วันสนั่นจอครับถือว่าเป็นการเปิดโผคอนเทนต์เด็ดของช่องวัน 31 และ GMM 25 ตลอดครึ่งปีหลังที่พวกเราเนี่ยจะได้ติดตามได้ชมกันครับไม่ว่าจะเป็นรายการละครเด็ดนะฮะรวมไปถึงสำนักข่าวของเราด้วยนะเปิดตัวกับสำนักข่าว One News นั่นเองนะครับ
ใช่แล้วค่ะอย่างที่บอกนะคะคอนเทนต์โอ้โหแน่นๆเลยค่ะเริ่มต้นนะคะกับสิ่งที่คุณผู้ชมจะได้ดูแน่ๆเลยคืนนี้กับละครสายรุ้งนะคะแล้วก็ยังมีละครดงดอกไม้อันนี้จาก Change 2561 รวมถึงคุณชายค่ะจันกลางใจมณีพิศวาสแล้วก็ละครพระนคร 2410 ด้วย
ใช่ครับยังไม่นับรวมกับซีรีส์นะฮะจากฝั่งของ GMM TV นะครับ Good Old Days นะครับร้านซื้อขายความทรงจำ The Rap Effect นะครับรูปลับรหัสวาร์ปนี่นะฮะแล้วยังมีรายการอีกนะครับอีกเพียบไปหมดนะฮะกลับมาอย่างยิ่งใหญ่ครับกับ The Star ค้นฟ้าคว้าดาวครับนี่แหละครับ 2022 กลับมาอีกครั้งครับแล้วก็รวมไปถึงรายการนะครับร้องคู่ Together นะฮะรายละเอียดทั้งหมดครับเรื่องราวที่เราสองคนพูดกันมาฮะเดี๋ยวเราไปฟังจากเหล่านักแสดงนะครับรวมไปถึงผู้บริหารแล้วก็รวมไปถึงบรรยากาศในงานปรากฏการณ์วันสนั่นจอเมื่อวานนี้ไปดูกันดีกว่าครับ
หลากหลาย รสชาติหลากหลาย target ด้วยนะครับแล้วก็ได้ คนมีฝีมือมาร่วมงานกับเราทั้งเบื้องหน้าแล้วก็เบื้องหลังก็ดีใจมากๆแล้วครับขอบคุณมากๆกับทุกคนที่มาร่วมงานกับเราครับ
แต่ครั้งแรกที่เจอคุณสายตาที่คุณมองฉันไม่มีแต่ความเกลียดโดยที่ฉันยังไม่รู้เลยว่าฉันทำอะไรผิด
ผมมาทำให้อดีตของคุณกลายเป็นปัจจุบันและอนาคต
นี่ก็เป็นผลงานล่าสุดของพระเอกเบอร์หนึ่งของช่องวัน31นะครับวันนี้ก็ได้ต้อนรับนางเอกใหม่
ครับเหมือนเป็นเจ้าบ้านใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเป็นไงบ้างครับเขาต้อนรับดีไหมฮะ
ก็ดีค่ะให้ความอบอุ่นน้องดีค่ะก็เป็นเรื่องราวของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งค่ะที่ มีพี่ชายข้างบ้านที่เป็นสายรุ้งของเขาอ่ะคอยแบบปลอบประโลมคอยให้ความอบอุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าวันหนึ่งสายรุ้งอันนี้มันหายไป
ครับแล้วได้ข่าวเรื่องนี้ก็เล่นเป็นคนดี
เรื่องนี้ มีเมียเดียวครับผม
โอเค
อยากขอให้รักฉันบ้างสายตาที่เธอมองมาที่ฉันคนเดียวจะได้ไหม
ทั้งละครทั้งวาไรตี้ทั้งข่าวนะครับรายการร้องเพลงโอ้มีเต็มเลยนะฮะแล้วก็มี2ช่องนะครับเพราะฉะนั้นก็ จะมี target ที่แตกต่างกันออกไปนะครับ
เรื่องรักเรื่องเพศสุดวุ่นวาย
เพราะกูเป็นเกย์ใช่ไหม ถ้ามึงเป็นพี่ที่ดี กูคงไม่ทำพลาดหรอก
The Warp Effect รูปลับรหัสวาร์ป
ดังเวลาได้พาฉันย้อนไปวันนั้น แค่คิดถึงก็ยิ้มให้
ซีรีส์วัยรุ่นก็มีมาซีรีส์วายก็มา เรามีนักแสดงที่เป็นขวัญใจวัยรุ่นเนี่ยเยอะนะครับแล้วก็เพราะฉะนั้นในสิ่งที่เขาจะนำเสนอออกไปพูดอะไรออกไปมันก็ต้อง เป็นประโยชน์กับคนรุ่นใหม่ด้วย The Star ปีนี้เป็น The Star ค้นฟ้าคว้าดาวนะครับก็จะมีหลากหลาย target มากขึ้น จากปีที่แล้วที่เราทำแค่ The Star Idol แต่ว่าในปีนี้ก็จะมีทั้งดีว่าก็มีดีโวก็มี Idol ก็ยังมีอยู่นะครับร็อกเกอร์ก็มีนะฮะแล้วก็จะเห็น 8 คนสุดท้ายเนี่ยได้อยู่ในบ้านร่วมกันนะครับ
เธอมาทำให้ละลายโดนสาปให้ตายแล้วตายอีก อย่าได้คิดที่จะหลีกต้องโดนสะกดให้ยิ้ม
ในคุณชายฟิล์มรับบทเป็นอะไร
เป็นตวนซิลครับ ในความหมายของปัจจุบันก็คือ LGBTQ ครับ
เราต้องเปิดแช่ไว้เลยฮะวัน
ล็อกไว้ก็ได้ครับ
ล็อกไว้เลยวัน 31 แล้วก็ GMM 25 นะครับ 31 กับ 25 กลับไปกลับมาได้เลยครับวันนี้
ว่าทุกๆโปรเจกต์ที่เราทำเราสื่อสารกับคนสมัยนี้นะครับ ไม่ว่าเราจะทำละคร modern หรือ period สิ่งที่จะพูดคือพูดกับคนปัจจุบัน เพราะว่าละครสื่อสารกับคนปัจจุบันเพราะว่านั่นคือสิ่งที่เรายึดมั่นกันมาตลอดนะครับ
ยิ่งใหญ่อลังการครับ
ใหม่ๆตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปคุณผู้ชมจับรีโมทนะคะ เปิดไป 31 25 31 25 มี 2 เครื่องก็เปิดไป 2 เครื่องเลย 2 ช่อง
ใช่ครับ นั่นคือปรากฏการณ์วันสนั่นจอครับ แล้วเมื่อวานนี้ถือว่าเป็นการเปิดตัวอย่างเป็นทางการฮะกับสำนักข่าว One News นั่นเอง พร้อมกับพิธีกรข่าวครับ ที่มาเสริมทัพแบบจัดเต็มและเปิดตัวอย่างเป็นทางการจริงครับ พี่หนุ่มอนุวัฒน์อย่างนี้นะฮะรวมไปถึงฮะพี่นิฟนะครับหรือว่าพี่นิปป้อนณวนันท์นะครับพี่โจอรชูน คุณแนสทิคำพร แชมป์สรันพัฒน์นะครับออฟชัยนนท์นะฮะคุณได้เจอแน่นอนครับที่หน้าจอช่องวัน 31 และ GMM 25 ไล่ตั้งแต่ข่าวเช้ากันมาเลยครับ ข่าวเที่ยงก็มีฮะแล้วก็รวมไปถึงข่าวบันเทิงกับวันบันเทิงด้วยนะฮะจบรายการวันบันเทิงก็ยังมีฮะเรื่องเด่นเล่นใหญ่ให้ติดตามกันต่อ ตอนเย็นครับ ข่าวที่แหกทุกกฎจริงๆ กับ GMM 25 กับข่าวแหกโค้ง คุณสามารถติดตามได้ทุกประเด็น และถ้าเกิดอยากรู้ความพิเศษเรามัดรวมมาแล้วอยู่ในรายการวันบันเทิง ถ้าคุณอยากรู้ว่าตลอดสัปดาห์นี้จะมีคอนเทนต์อะไรเด็ดๆ ละครอะไรที่ต้องติดตาม คอนเสิร์ตอะไรที่ไม่ควรพลาด คุณสามารถอัปเดตได้ในวันบันเทิงครับ
ใช่แล้วค่ะ บอกเลยว่าดูวันบันเทิงของเราครบเครื่องทุกอย่างเลยนะคะ จะทำให้วันของคุณเนี่ยมีความสุขมากยิ่งขึ้น แล้วยังไม่หมดแค่นี้นะคะคุณผู้ชมเพราะว่าเรายังมีรายชื่อ list ละครตอน1 ทุ่มซึ่งอย่างที่บอกนะคะ มาเรื่องไหนเรตติ้งปังมากเวอร์คนติดกันทั่วบ้านทั่วเมืองเลยทีเดียวค่ะ อันนี้เนี่ยปังมากฟังชื่อดีๆนะคุณผู้ชมมีทั้งข้าวเหนียวทองคำเจ้าสาวยืนหนึ่ง สิ้นลายโซ่ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมา spoil ความพิเศษให้ได้ฟังกันนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เราเจอกันแน่นอน
ใช่ครับ